ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราในกลุ่มที่ หก ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการผลิตน้ำตาลค่ะ โดยกลุ่มเรานะคะ ก็ได้เลือกของโรงงานไทยอุตสาหกรรมน้ำตาลค่ะ ก่อนอื่นเราไปรู้จักสมาชิกกลุ่มของเราก่อนนะคะ ดิฉันนางสาวแวมาเลียยามาค่ะ
ดิฉันนางสาว SUHADA KOHSA ค่ะ
ดิฉันนางสาวกัญญ์ประสานการค่ะ
ดิฉันนางสาวพัชรพร ทิ้งเหมค่ะ
ดิฉันนางสาวเจนตา สินธุวารินทร์ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกระบวนการผลิตน้ำตาลทรายกันก่อนนะคะ การผลิตน้ำตาลทรายของโครงการเนี่ยก็จะดำเนินการในช่วงของเดือนธันวาคมจนถึงเดือนเมษายน เราจะเรียกว่าช่วงฤดูหีบค่ะ ระยะเวลานี้นะคะ ก็จะมีการผลิตน้ำตาลทรายดิบ โดยจะใช้ระยะเวลาประมาณทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ วันค่ะ และจะมีการละลายน้ำตาลเพื่อที่จะผลิตน้ำตาลทรายขาวออกมาประมาณ หกสิบ วันค่ะสำหรับช่วงที่ไม่มีการผลิตน้ำตาลทรายนะคะ เราจะเรียกว่าช่วงฤดูหีบค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราก็จะมีการทำความสะอาดเครื่องอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะใช้ในในฤดูการผลิตต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกระบวนการผลิตน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็จะมีทั้งหมด สาม กระบวนการค่ะ กระบวนการแรกก็จะเป็นกระบวนการการรับอ้อย การเตรียมอ้อย และการหีบอ้อยค่ะ กระบวนการที่สองนะคะ ก็จะเป็นกระบวนการผลิตน้ำตาลทรายดิบค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยการทำน้ำใส น้ำใสอ้อยนะคะ แล้วก็การต้มระเหยน้ำอ้อย การเคี่ยว แล้วก็การปั่นน้ำตาลทรายดิบค่ะ และกระบวนการที่สามนะคะ ก็จะเป็นกระบวนการผลิตน้ำตาลทรายขาว และการผลิตน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ค่ะ ต่อไปเรามาดูกระบวนการที่เป็นผังกันนะคะ อันแรกนะคะ แล้วก็จะรับท่อนอ้อยสดนะคะ เข้าเครื่องฉีกอ้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะส่งไปที่เครื่องฉีกอ้อยหรือลูกหีบอ้อยค่ะ เราก็จะได้แยกสองส่วนออกมานะคะ ก็คือเป็นกากอ้อยกับน้ำอ้อยออกมา กากอ้อยนี้นะคะ แล้วก็จะนำไปเผา แล้วก็ นำเชื้อเพลิงที่ได้เนี่ยไปใช้ในหม้อต้มไอน้ำค่ะ แล้วก็ต่อส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะได้เป็นน้ำอ้อยค่ะ น้ำอ้อยเนี่ยเราก็จะเข้าสู่กระบวนการผลิตน้ำตาลทรายดิบ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาน้ำอ้อยที่ได้เนี่ยมาทำน้ำใสอ้อยค่ะ แล้วก็จะเข้าไปสู่การต้มระเหยน้ำอ้อยจนได้น้ำเชื่อมดิบออกมา แล้วก็จะเคี่ยวน้ำตาลทรายดิบนะคะ จนได้เป็นสองส่วน จะได้เป็นน้ำคอนเดนเซตนะคะ กับผลึกน้ำตาล น้ำคอนเดนเซตนะคะ แล้วก็จะส่งกลับไปที่หม้อต้มไอน้ำนะคะ แล้วก็ส่งไปที่กระบวนการผลิตต่อไป ส่วนผลึกน้ำตาล ผลึกน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ จะได้เป็นน้ำตาลทรายดิบสองส่วนนะคะ อันส่วนแรกเนี่ยเราก็จะนำไปไปจำหน่าย อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะเข้าสู่กระบวนการผลิตน้ำตาลทรายขาว และการผลิตน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราเอาน้ำตาลทรายดิบที่ได้นะคะมาละลาย แล้วก็จะผสมกับปูนขาวเข้าไปที่ถังกวน เพื่อที่จะควบคุมความเป็นกรดเป็นด่างนะคะและหลังจากนั้นเราจะส่งไปที่หอฟอกค่ะ เพื่อที่จะฟอกสีของน้ำตาล เราจะมีการฟอกด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ หลังจากนั้นเราจะส่งไปที่หม้อกรองน้ำเชื่อมจนได้น้ำใสน้ำเชื่อมใสออกมานะคะ แล้วก็จะผ่านการเคี่ยวเป็นน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ค่ะ จนได้เป็นน้ำตาลทรายขาวและน้ำตาล ทรายขาวบริสุทธิ์ออกมานั่นเองค่ะ
น้ำเสียและวิธีการจัดการนะคะ น้ำเสียส่วนแรกนะคะ คือน้ำเสียจากสำนักงานนะคะ ในช่วงฤดูหีบอ้อยจะมีปริมาณน้ำเสียเกิดขึ้นจากพนักงานประมาณ เจ็ดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะสำหรับนอกฤดูหีบอ้อยนะคะ จะมีปริมาณน้ำเสียประมาณ สี่สิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ สำหรับน้ำเสียที่เกิดจากสำนักงานนี้นะคะ จะถูกนำไปบำบัดด้วยถังบำบัดน้ำเสียสำเร็จรูปที่ติดตั้งไว้บริเวณอาคารสำนักงานและบ้านพักพนักงานก่อนระบายลงบ่อบำบัดน้ำเสียของโครงการค่ะ น้ำเสียส่วนที่สองนะคะ คือน้ำเสียจากการล้างพื้นและอุปกรณ์เครื่องจักรค่ะ ในช่วงฤดูหีบอ้อยนะคะ จะมีปริมาณน้ำเสียเกิดขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ แล้วก็สำหรับนอกฤดูหีบอ้อยนะคะ จะมีปริมาณน้ำปริมาณน้ำเสียเกิดขึ้น สามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ ซึ่งน้ำเสียที่เกิดขึ้นจะถูกระบายลงบ่อบำบัดน้ำเสียของโครงการเช่นกันค่ะ น้ำเสียส่วนที่สามนะคะ ก็คือน้ำระบายน้ำทิ้งจากหม้อไอน้ำค่ะ น้ำทิ้งส่วนนี้จะเกิดเฉพาะในช่วงฤดูหีบอ้อยประมาณ สามร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ ในสำหรับนอกฤดูหีบอ้อยนะคะ จะมีความต้องการใช้ไอน้ำน้อยลง ทำให้มีการระบายน้ำทิ้งส่วนนี้น้อยลงประมาณ เจ็ดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ จะถูกระบายลงบ่อบำบัดน้ำเสียของโครงการเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ การจัดการกากของเสียนะคะ ของเสียจากอาคาร สำนักงานหรือว่าโรงอาหารนะคะ จะมีปริมาณเกิดขึ้นโดยรวม เจ็ดสิบสอง ตันต่อปีค่ะ ซึ่งโครงการจะมีการจัดตั้งถังรองรับของเสียโดยแยกเป็นแบบสามประเภทด้วยกันค่ะ หนึ่งนะคะ ก็คือของเสียทั่วไป สอง ของเสียรีไซเคิล และของเสียอันตรายค่ะ เรามาดูของเสียทั่วไปเลยนะคะ ของเสียทั่วไปเช่นพวกเศษอาหาร เศษกระดาษ พลาสติกที่เหลือจากการคัดแยกนะคะ มีปริมาณ หกสิบเอ็ดจุดสอง ตันต่อปีค่ะ โดยทางโรงงานจะมีการจัดเตรียมถังรองรับของเสีย ซึ่งนำไปวางตามสถานที่ต่างๆ และส่งให้องค์กรบริหารส่วนตำบลหนองแจงมารับกำจัดต่อไปค่ะ ส่วนที่สองนะคะ ก็คือของเสีย รีไซเคิลค่ะ ของเสียรีไซเคิล เช่นพวกกระดาษแก้วโลหะหรือว่าพลาสติกนะคะ จะมีปริมาณ สิบจุดแปด ตันต่อปี เป็นของเสียที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยโรงงานจะมีการจัดเตรียมถังรองรับของเสียรีไซเคิลวางกระจายตามจุดต่างๆ ภายในพื้นที่โครงการ แล้วก็รวบรวมไปคัดแยกเพื่อส่งของเสียแต่ละประเภทนำไปรีไซเคิลต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ของเสียสุดท้ายก็คือของเสีย ประเภทอันตรายนะคะ เช่นหลอดฟลูออเรสเซนต์ถ่านไฟฉาย หรือว่าแบตเตอรี่ที่เสื่อมสภาพ จะมีประมาณ สามจุดหก ตันต่อปีนะคะ เป็นของเสียอันตรายที่เกิดจากอุปกรณ์สำนักงานต้องส่งกำจัดทั้งหมดค่ะ โดยดำเนินการลดปริมาณ reduce เช่น เลือกใช้ถ่านไฟฉายที่ชาร์จไฟได้ หรือว่าหมึกที่สามารถเติมได้ค่ะ โครงการจะมีการจัดเตรียมถังขยะอันตรายที่มีฝาปิดมิดชิด วางกระจายตามสถานที่ต่างๆ ภายในพื้นที่โครงการ และเก็บรวบรวมก่อนติดต่อหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมรับไปกำจัดต่อไปค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะคือของเสียที่จะเกิดจากกระบวนการผลิตค่ะ ซึ่งมี มีผลพลอยได้จากสิ่งปฏิกูลและวัสดุที่ไม่ได้ใช้นะคะ ประกอบไปด้วยกากน้ำตาลค่ะ เป็นผลพลอยได้จากการทำน้ำตาลทรายดิบค่ะ มีลักษณะเป็นของเหลวสีน้ำตาลข้น เกิดขึ้นประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ตันต่อปีค่ะ โดยจะถูกรวบรวมไว้ในถังและก็ส่งเป็นวัสดุทดแทนต่อไปค่ะ ค่ะ ต่อมาก็คือชานอ้อยนะคะ เป็นผลพลอยได้จากการหีบอ้อยค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นเส้นใยสีเหลืองอ่อนนะคะ มี ประมาณ หนึ่งล้านแปดพัน ตันต่อปีค่ะ โดยจะผ่านการลำเลียงตามสายพานนะคะ เพื่อใช้เป็นวัสดุทดแทนนะคะ ในโรงงานโรงไฟฟ้าชีวมวลต่อไปค่ะ ต่อมานะคะ คือกากตะกอนกรอง อ้อยค่ะ เป็นผลพลอยได้จากการทำน้ำอ้อยใสค่ะ โดยเกิดจากการแยกอนุภาคเจือปนของอ้อยนะคะ ในการทำน้ำอ้อยใส ซึ่งจะมีกากตะกอนเกิดขึ้นประมาณ หนึ่งแสนแปดร้อย ตันต่อปีค่ะ โดยโครงการจะส่งไปวิเคราะห์ความเป็นอันตรายนะคะ ตามมาตรการของ กระทรวง อุตสาหกรรมค่ะ และ ดำเนินการนะคะ โดยการนำ นำกากตะกอนกรองก้อยกรองอ้อยนะคะ ใช้เป็นการทำปุ๋ยหมักค่ะ แล้วก็ปรับปรุงคุณภาพ แล้วก็นำไปใช้เป็นวัสดุทดแทนต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นของเสียจากกระบวนการผลิต ก็คือข้อแรกก็คือของเสียจากสารละลาย ซึ่ง จากการใช้งานจากขั้นตอนการวิเคราะห์ทางความหวานของอ้อย ซึ่งจะมีปริมาณเกิดขึ้นประมาณ สามจุดห้า ตันต่อปี ซึ่งจะเก็บไว้ในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดก่อนติดต่อหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตไปกำจัดต่อไปค่ะ ของเสียข้อที่สองนะคะก็คือกระดาษกรองที่ปนเปื้อนจากขั้นตอนการวิเคราะห์ค่าความหวานของอ้อยมีปริมาณการเกิดขึ้นประมาณ สามจุดห้า ตันต่อปี จะจะถูก เก็บไว้ในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดก่อนติดต่อให้หน่วยงานที่ได้รับอนุญาตไปกำจัดต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น สารละลายที่ผ่านการกรองที่มี ก็คือเป็นขั้นตอนการวิเคราะห์ทำความหวานของอ้อยที่มีปริมาณการเกิดขึ้นประมาณ สาม ตันต่อปีจะถูกเก็บไว้ในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดก่อนที่จะติดต่อไปติดต่อให้หน่วยงานที่ได้รับอนุญาตไปกำจัดต่อไปเช่นกันค่ะ แล้วก็ของเสียข้อที่สี่นะคะก็คือเรซินที่เสื่อมสภาพเรซินเรซินที่ถูกใช้งานจนเสื่อมสภาพจากขั้นตอนการทำน้ำตาลทรายบริสุทธิ์เนี่ยจะมีปริมาณการเกิดขึ้นประมาณ สอง ตันต่อปี โดยที่โครงการจะกำหนดให้เก็บพักไว้ในถังที่มีฝาปิดมิดชิดก่อนส่งให้หน่วยงานที่ได้รับอนุญาตไปกำจัดต่อไปค่ะ ส่วนของเสียข้อที่ห้าก็คือตะกอนจากระบบผลิตน้ำใส โครงการระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำเนี่ยจะเป็นระบบน้ำใส ระบบผลิตน้ำใสที่มีความสามารถในการผลิตน้ำใสได้สูงสุด สองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ซึ่งขั้นตอนการผลิตน้ำใสจะเริ่มสูบน้ำสูบน้ำจากบ่อเก็บน้ำดินของโครงการผ่านระบบท่อน้ำ ซึ่งจะมีการเตรียมสารอลูมิเนียมซัลเฟตหรือสารส้มเป็นสารหลักในการตกตะกอนน้ำดิบ กากตะกอนที่เกิดขึ้นในถังตะกอนจะรวบรวมและส่งให้หน่วยงานที่ได้รับอนุญาตเนี่ยไปกำจัดต่อไป ส่วน ส่วนของเสียข้อที่หกนะคะ ก็คือน้ำมันหล่อลื่นที่ใช้แล้ว ซึ่งจะเป็นน้ำมันที่ผ่านการใช้เสื่อมสภาพของเครื่องจักร มีปริมาณการเกิดขึ้นประมาณ ห้า ตันต่อปี โดยโครงการเนี่ยจะเก็บรวบรวมใส่ไว้ในถังฝาปิดมิดชิดก่อนที่จะส่งให้หน่วยงานที่ได้รับอนุญาตไปกำจัดต่อไปค่ะ ของเสียจากกระบวนการผลิตข้อสุดท้ายนะคือ เศษโลหะหลายชนิดปะปนกัน พวกเศษเหล็กและชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่เกิดจากการซ่อมบำรุงอุปกรณ์ เครื่องจักรมีปริมาณการเกิดขึ้นประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ตันต่อปี เป็นของเสียที่สามารถนำมากลับสามารถนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ใหม่ได้ โดยโครงการเนี่ยจะคัดแยกประเภทของเสียเพื่อนำของเสียเนี่ย ไปส่งให้หน่วยงานที่ได้รับซื้อเพื่อนำไปรีไซเคิลต่อไป ส่วนของเสียที่เหลือจะส่งให้หน่วยงานที่ได้รับอนุญาตไปกำจัดต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคือการกำจัด การจัดการมลพิษทางอากาศนะคะ ก็คือสำหรับแหล่งกำเนิดมลพิษทางอากาศของโครงการจำแนกได้ จำแนกได้เป็นสองส่วนค่ะ ประกอบด้วยแหล่งกำเนิดทางอากาศ จากการเผาไหม้และแหล่งกำเนิดมลพิษที่ไม่ที่ไม่ใช่การเผาไหม้ค่ะ มีรายละเอียดอย่างนี้นะคะ หนึ่งก็คือ แหล่งกำเนิดมลพิษ จากการเผาไหม้เนื่องจากโครงการไม่มีกระบวนการเผาไหม้เชื้อเพลิง โดยโครงการจะรับไอน้ำและไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน จึงไม่มีผลกระทบจากแหล่งกำเนิดมลพิษจากการเผาไหม้แต่อย่างใดค่ะ ต่อไปก็คือแหล่งกำเนิดมลพิษที่ไม่ใช่การเผาไหม้นะคะ โดยฝุ่นโดยเฉพาะฝุ่นละอองนะคะ ได้แก่บริเวณลานจอดรถบรรทุกอ้อย ซึ่งในช่วงที่อากาศแห้งจะมีลมพัดแรง ของช่วงฤดูหีบหีบอ้อยค่ะ มีโอกาสมีโอกาสในการเกิดฟุ้งกระจายของฝุ่นละอองจากบริเวณจอดจอดรถบรรทุกค่ะ ก็จะมีก็บริเวณนั้นนะคะ ก็จะมีรถรถวิ่งออกทั้งวันค่ะ และอาจมีสิ่งปนเปื้อน มากับรถบรรทุกอ้อยค่ะ อย่างไรก็ตามการฉีดพรมน้ำบริเวณลานจอดรถบรรทุกอ้อยอย่างน้อยวันละสองครั้งจะสามารถลดโอกาสในการเกิดเกิดฝุ่นละอองได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีการจัดการมลพิษทางอากาศและสร้างทัศนียภาพเพื่อป้องเพื่อป้องกันกระแสลมที่พัดเข้าสู่พื้นที่ค่ะ โดยพันไม้ที่นำมาปลูกนะคะ จะประกอบไปด้วย พันไม้ดั้งเดิมในท้องถิ่นมีความสูงและทรงพุ่มที่เหมาะสม โดยพันไม้ที่ปลูกจะพิจารณาจากพันไม้ที่มีศักยภาพในการลดมลพิษค่ะ นั่นคือต้นอโศกอินเดีย เนื่องจากมีความสามารถในการดูดซับฝุ่นละอองค่ะ ค่ะกลุ่มกลุ่มของ พวกเราขอนำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ